มื้อนี้มารวมการร่วมงาน ในงานแสดงมุทิตาสามเณรปรมินทร์เที่ยงตรงในมื้อนี้เพิ่นได้ ปริญญาธรรมหาประโยค นะครับและพร้อมกับอุปสมบทพอดีผู้เฒ่าโบราณเพิ่นก็ยังว่า10 ปีบวชเณร20 ปีให้บวชพระว่าซั่นว่าอันนี้บวชตามกรอบธรรมพระวินัย บุญลูกหลาน ครับ เอาอันนี้พ่อเต็มเบาซ้ำนะพุทธากอนโนตาเอาลันโนสัตว์ทั้งว่ากันสันนันละก็คันมังเบานำกันมันไม่มีอยู่คนละไม่ก็เป็นบันบอนเดินมีอยู่คนละไม่ก็เป็นบันบอนเดินสัมบัตินี้สัมบัตินี้สิใจยังเดินตรงไปชมพงไผ่นาคบ้าดอยดงไม่ไปชมภูเขาขัดว่าเห็นกันการกายมันนั่นละมีอะไรมากรถประดงไม่ใหญ่ยาวบาดสิบไปก็ต้องฟ้าประตกเต็งเอาของมาไปเดินใส่ท้องยางเดินเสินเก้าไปกับสาวนั่งน้องสองคนรีบตวนอานันเดอนันเดอนันเดออานันนะพะนันละนะนันนะอาขอมหวนนี้อย่าเป็นเหียบเฮายามมาเศร้าเวงบ้านมีหมูสับสอดกลางผู้แก่งจริงลิงตนกะโดนหอมเล่ไล่ไตตอมซ้อมปัวเดือนสามโนยำนะพะเดือกันแถมตายเดือนสันโนยำนะดูกันแถมท้ายอากาศใจมีกอดประดอนยังปานดงเฮามารอเดียบส่งประตินตรงคงผู้มันลาอยู่มันละขันพ่อแก่คอยเขาคอยชะนี้อ้อยหาสู่เสียงบอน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 ละบอนบอนละบอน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 ชะนี้บอนนี่ละแม่นะเหียกสู่พ่อสองข้างบางทางขึ้นไปโคกป่าตั้งประเดินยังถอยลอยเลยเห็นหน่อยผู้จดจอดจะมากินจำมีบ่ละมาเลียนดัวกกตัวดำดอกมีนันแนวมีมูหอกเลียนติดพ่อตนเลียนไก่หมมุมออกจากที่นั่นปะเลียกป่าดงดีบเฮาเลี้ยวไปไก่ดิบกระเบิดปัวควนกัวมีมะโขนงไม่เลี้ยวไปสับสอดมีนันแล้วมีขอดขอดนี่ละแม่นางองค์ปุละคงคงตรงเต็งเป็นมันล้นตนเต็มตรงเต็งพันลืมมีไหลลืมพันเครือสอดแซมสมสอนอยู่ในดอนเขาเกยเลยไปตีนตาดฟังนันละเสียงทาดตาดนับตามตามตามนึงละบ้านำฟาดเปิดพระทวทัวผ่าพังฟังเสียงดังบึงบังเบิดเบือดังก้องต่อเข้าไปในห้องเสียงจนหดังจันโอ้นันนะนันนะนันนะโอ้นันนะปะนันนะนันนะน้ำมันไหลแตกจนเป็นคนคนเข้าก้อนหินแตกเข้านะก็เป็นเอาเบินบังตกลงไปถึงกะกะบังเบิงเป็นเบิงมันเป็นเบิงเป็นบางทางกลางดอนปัญญาภาสีแก้มเจ้าเด่นเข้าปานน้ำ เอาอันนี้บุญนี้วาสนาไผมีสั่งไว้แต่ก่อนกันอยู่กินหลับนอนจะอำนวยนี่ละเป็นให้เจ้าเอาในยสบายไผผู้ทำบาปให้ละความสัวมัวมองผิดทำนองของทำบาปกรรมน้ำตองตกลงไปในหอกเวจีหมอใหญ่ไฟนั่นแล้วไผเป่าไก่จุดไม่ป้านังหนึ่งเปยพังไฟนรกกะว่ายังผู้จุดจีเผาล้นถึงเป็นคนกะบ่มีความสุขทุกข์ไก่เอาให้ไฟในใจเผาไม่ทำลายจุดจีนั่งอยู่ใส่กะฮอนนอนอยู่ใส่กะเอากินเข่ากะบ่ลงแม่นนั่นแล้วเสียไปเยาโสภหนแห่งทางใดไฟในใจยังมีละบ่เย็นลงใดผู้นำเผาไม่ไกลใจเฮาตลอดจนชีวิตหมดมวยไตถิ่มบอลเหลือง